วันนี้พามาชมนะครับผมวิธีเจาะบ่อบาดาลด้วยมือนี่หลายๆคนนะครับผม อยากเจาะเองทำเองนี่เครื่องมือมีอะไรบ้างนี่เดี๋ยวดู วันนี้เจาะอยู่ห่างกันอยู่ประมาณ 50 เมตรนะครับผมเจาะอยู่ตรงนู้นนู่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 น
ดูบาดาลน้ำลึก
อันนี้บาดาลน้ำตื้นนี่ วิธีการก็แบบนี้ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรเยอะนี่ หลายๆคนแถวบ้านมีน้ำตื้นแล้วอยากขุดเจาะเองนี่เครื่องไม้เครื่องมือ ไม่ยากหรอกพี่นะ
ไม่ยากไม่ยาก
ไม่ยากมีเครื่องไอ้ดูดน้ำตัวเดียว
ใช่
นี่เดี๋ยวผมจะพาดูว่าเขาใช้อะไรยังไงนะครับผม นี่ก็ค่อยๆหมุนไปแบบนี้ อันนี้น้ำนี่มาจากการดูดจากสายยางตัวนี้นะเราจะดูดน้ำนู่นเดี๋ยวไปดูปั๊มน้ำก่อน นู่นเครื่อง เครื่องฮอนด้า ดูดจากน้ำบ่อมานี่ มาเข้าแป๊บตัวนี้ แล้วข้างล่างจะเป็นหัวเจาะก็ใช้วิธีหมุนเอาง่ายๆนะดูหัวหน่อย
เนี่ยหัว
นี่หัวเป็นหัวพายแบบนี้ ทำเองได้นะครับนี่ แถวบ้านมีน้ำตื้นแล้วอยากเจาะทำเองได้นี่ ใช้เหล็กแป๊บ1 นิ้วนี่มาเชื่อมเป็นเกลียวต่อกันต่อกัน แถวบ้านใครที่ว่ามีชั้นน้ำตื้นแล้วอยากเจาะน้ำตื้นไว้ใช้นี่วิธีการง่ายๆครับผมนี่ เหล็กแป๊บทำเป็นเกลียวตัวผู้ตัวเมียสวมกันไปเรื่อยๆแบบนี้นี่อันนี้จะเป็นตัวผู้ฝั่งนี้จะเป็นตัวเมียหมุนเข้ากัน นี่ก็มีอีกหัวหนึ่ง มีหลายหัว นี่อันนี้ บาดาลน้ำตื้นนี่เจาะอันนี้เจาะบ่อ4 นิ้วนะพี่นะ4 นิ้วเดี๋ยวก็ปั่นแล้วก็จะกดท่อลงไปเรื่อยๆ
จอทีไทยสาม
เจาะ4 ใส่ 3นี่เดี๋ยวดูวิธีลงท่อหลายๆคนไม่เคยเห็น
ไอ้ประแจเยอะเลยพี่ใหญ่นี่
โอ้เราก็ตีทุบลงไปแบบนี้นี่ค้อนเอาไม้รอง ตียัดลงไปเรื่อยๆ ตียัดไป จนได้ตำแหน่งที่ต้องการ10 เมตร12 เมตร15 เมตรก็ว่ากันไป
ประมาณนั้นแหละ
ประมาณนี้พี่นะบาดาลน้ำตื้นนะ ไม่เกิน15 เมตรนะ ไม่เกิน20นะ
เต็มที่
ถือว่าเจาะได้ลึกนะครับนี่
15 ถึง 20
แล้วท่อนี่ต้องผ่าไหมหรือว่า ยังไง ผ่าก่อนนะ ท่อ4 นิ้วเราต้องผ่าซ้อร่องก่อนนะครับผมนี่ เดี๋ยวเราลงไปตันมันไม่มีที่ให้น้ำเข้าเดี๋ยวน้ำเข้าจะมาอยู่ในบ่อนี้ น้ำเราก็ใช้ปั๊มฮอนด้านี่อุปกรณ์ไม่เยอะนะครับผม ต้นทุนไม่กี่บาทแถวบ้านนะภาคกลางนี่เหมาะเลย ถ้าอยู่ภาคกลางนี่เป็นดินเหนียวดินทรายนี่เอามือขุดเอาก็ได้ครับนี่แรงงานไม่กี่คน อันนี้รับขุดแถวไหนพี่เนี่ยเล่าหน่อยรับขุดแถวไหน
อะไรนะ
รับขุดอยู่แถวไหนของพี่เนี่ย
อ๋อนาสารนี่
นาสารนะ
นา
นาสารเคียนซาไปไหม ไม่ไปเนาะเอานาสารน้ำตื้นอย่างเดียวนะ
น้ำตื้นอย่างเดียว
น้ำนาเดิมเอาไหม นาเดิมก็ไปเนาะแถวนี้ FC ผมเยอะเลยนะแถวนี้ทักหาได้ใครอยากขุดบ่อบาดาลน้ำตื้นนี่ นครนะช้างกลางก็ไปแถวนครนะครับผมนี่ นี่ครับใครอยากดูนี่ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรพี่ให้ใต้คลิปใครสนใจนะโทรถามแกได้นะบาดาลน้ำตื้นบ่อกี่บาทนะพี่
เอ่อ
เมตรละ1,200ครับ
เมตรละ1,200พร้อมท่อไหม
พร้อมท่อ
พร้อมท่อนะ
ผมก็ถ้าว่าได้น้ำก็ใส่ให้เรียบร้อย
ถ้าได้น้ำใส่เรียบร้อย
อ่า
ช้างกลางพันห้า
ทางกลางบ้านหน้านะ
อ่า
ระยะเดินทางไกลหน่อยนะพี่เนาะ
ถ้าเกิดว่าไม่ได้น้ำก็ค่าแรง
ขอหน่อย ค่าแรง
จ่าย3,500
อ่าอ่า
3,500 นะครับผมนี่ถูกๆนี่เจาะยี่ใครมีจะคิดว่าตัวเอง
อ่า
พื้นที่ตัวเองมีบาดาลน้ำตื้นเอาแบบนี้ดีกว่าถูกด้วยไม่ต้องไปจ้างเป็นแสนสองแสน นี่หลักหมื่นก็ได้ใช้น้ำแล้ว นะครับผมนี่
20 เมตรเจาะได้
20 เมตรเจาะได้ลึกสุด20 เมตร
ต่อใน
นี่บรรยากาศ
อะไรกัน เดี๋ยวขาบี้ว่าเลย
นี่ก็จะต่อก้านเจาะลงไปแล้วก้านเจาะก้านหนึ่งประมาณ2 เมตร นี่แล้วก็จะหมุนเข้าไปแบบนี้นะ
เมตรห้า2 เมตร
เมตรห้า2 เมตรแล้วตัวนั้นก็เป็นเหมือนตัวประกับล็อกเหล็กตัวนี้ขันน็อตให้แน่น แล้วเราก็ใช้มือหมุนหมุนหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนซ้ายหมุนขวาลงไปเรื่อยๆนะครับผม เราก็จะเจาะได้พื้นที่ดินนะดินทรายดินเหนียวนะชั้นกรวดเราเจาะได้นะพี่นะ
ได้อยู่แต่ว่า
แต่หินแข็งไม่ได้นะ
หินแข็งไม่ได้
หินแข็งไม่ได้
ต้องใช้น้ำลึกหัวเพชร
ได้ นี่วิธีแบบนี้นะ
วิธีหากินของแต่ละ
นี่อันนี้ถูกด้วยประหยัดด้วย
นั่นแหละ
นะไม่ต้องเสียงดังหนวกหู
ได้น้ำ 15 20 เมตรนี่ก็หรูแล้วถ้ามีนะ
รู้แล้วให้แต่มันมีน้ำนะ10 เมตร5 เมตรให้แต่มันมีอ่ะ ดีสุด ไม่ต้องกลัวแห้งนะหลายๆคนสอบถามอีกแล้วจะแห้งไหม10 เมตร20ไม่แห้งนะครับผม
ครับ
เขาเรียกว่าบาดาลน้ำตื้นไว้ใช้ในบ้านหรือว่าใช้สอยภายในครัวเรือนหรือใช้ในสวนได้เลยบางทีไปเจอน้ำเยอะเลยนะพี่นะ
ในสวนก็ได้ นั่นแหละ
บางทีไปตกพงน้ำใหญ่ๆนี่10 กว่าเมตรนี่เยอะแยะนะ อย่างเมื่อวานผมไปเจาะนาเดิมนะมีแต่น้ำตื้น อยู่แถวควนขนุน
โอ้โซนนั้นน้ำตื้นเยอะ
มีแต่น้ำตื้นน้ำลึกไม่มีหรอกผมไปเจาะ
8 เมตรเต็มที่
ผมไปเจาะ200 เมตรไม่มีน้ำน้ำมันอยู่แค่10 กว่าเมตร
อ๋อ
เจาะ
ประมาณไม่เกิน13 เมตร
ใช่มันเป็นทรายเป็นกรวดอย่างเงี้ยแหละ
นี่กี่เมตรแล้วเนี่ย
นี่ ตอนนี้ไอ้บ่อบนนู้นผมเจาะตอนนี้100 เมตรแล้ว
ยังไม่เจอ
เจอน้ำแล้วครับแต่ก็จะเจาะลึกๆเจาะสัก 150 เมตร
แต่ลึกกว่านั้น
เขาอยากได้ลึกกว่านี้
เขาอยากได้ลึก อันนี้เนี่ยงบประหยัดประหยัด
ไอเรานี่ที่มาจอดนี่หวังเผื่อได้น้ำใช้ในบ้าน
ใช่ใช่สบายแล้วได้อยู่แล้วครับน้ำใช้ในบ้านนี่
ถ้าได้20 เมตรจะมีก็พอแค่ จบแล้ว
FC คนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดให้ดูช่วงต่อไป